ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการจักรวาลยานยนต์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอื้องขออนุญาตปิดท้ายเมื่อกี้ไว้นะคะ ในเรื่องราวของการแข่ง Rally พี่ลูกน้ำนะคะ
ก็เป็น Rally ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ชื่อรายการเขาเต็มๆว่าสหฟาร์ม Rally ชิงแชมป์ประเทศไทย
ค่ะ ใช่แล้ว
2555ก็แข่งขันกันที่ลพบุรี
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ที่อำเภอชัยบาดาลครับสนามนี้
อยู่ใน
อืม
ครับ
พื้นที่ของสหฟาร์มเลย
ใช่ครับสนามที่ 4ครับก็เป็นการสนับสนุนของสหฟาร์มนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณคุณวิรัชโชติเทวัน
ครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมไปดูแล้วครับ
ไปกันเลยค่ะ
ทั้งหมดนั้น 20 คันครับนี่คือไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ
ว้าว
มีทั้งรถขับเคลื่อน
ค่ะ
4 ล้อ 2 ล้อ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้
ครับ
ให้ได้ชมกันถึง 2 ช่วงเลยนะคะ
ครับเต็มๆฮะ
ก็ต้องขอบคุณคุณปิ่นครับอนุชาเกิดเปลี่ยนแล้วครับก็อุตส่าห์แบกกล้องของเราเนี่ยไปถ่ายไปเราวันนั้นผมไม่ว่างพอดี
ครับ
อ๋อ
แต่คุณปิ่นก็โอเคครับแม้จะมือสมัครเล่นแต่ก็ภาพออกมาสวยๆครับคุณลูกน้ำใช้ได้ครับ
ค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศ ตากล้องกันบ้างค่ะ
นอกจากจะรถแข่งในกรุ๊ป S ขับเคลื่อน4ล้อ2ล้อยังมี classic car อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ยรุ่นนี้ยังมีอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าจะไม่ผิด
นี่ยี่ห้ออะไรรู้ไหม
K30 Toyota
เออ
นี่ฮะแล้วนี่เป็นรถแข่งอยู่ในกรุ๊ป S ครับ
ค่ะ
เบอร์อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ Rally โลกเขาจะเบอร์นิดเดียวครับ
ค่ะ รู้สึกว่าวันนั้นนี่ฝนจะตกนะคะ
หน้าตกครับผลของพระชัยชานี่คงไม่ใช่น้ำตาใครหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ลูกน้ำ
นี่เป็นรถหมายเลข
นี่ฮะ
11 ก็เป็น co-driver ผู้หญิงนิพาพรอาศัยศาสตร์กับชัยยันหลงทรนะครับ
ค่ะ
คุณนวัชชัยผสมทรัพย์อาจารย์ปุ๊กกลับมาเล่นแล้วนะฮะ
ครับก็มาดีครับ
คุณเนคู่เดิมฮะ
วงการ Rally จะได้คึกคักนะครับนี่ก็เป็นช่วง
ครับ
ในการเตรียมตัวจะก่อนสตาร์ทมาครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เขากลับไปซ้อมแล้วกลับมาเข้าจุดนะก็ภาพนี่คุณอนุชาเกิดเปี่ยมนะครับหรือว่าคุณปิ่นนะครับก็ได้ไปเก็บมาให้เราได้ชมกันทั้งหมด 20 คันนะครับ
ตอนนี้เข้าพักเฟิร์มฮะเก็บรถแข่งเพราะเตรียมที่จะสตาร์ทกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆรายการนี้เนี่ยแหมต้องบอกว่าในลีกแชมป์ประเทศไทยนี่เก่าแก่มา 30 กว่าปีนะคุณลูกนะ
ครับ
30 ปี
ครับก็เป็นของออโต้เรซซิ่งฮะสมัยก่อน
นานมากครับ
ค่ะ
คุณพิทักษ์ก็อยู่ในร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วย
ครับ ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสหฟาร์มสเตชันนะก็อยู่
ครับ
ค่ะ
บนถนนสาย 21 นะครับอาจารย์ตวัชชัยผสมทรัพย์ครับ
ธวัชชัย มากันดีคู่เดิมนะฮะชลินหานสูงเนิน
นี่ก็
นักแข่งหน้าเดิมๆกันเยอะครับ
ค่ะ
ครับผมมนุษย์ชัยกระเปี่ยมขอต้อนรับท่านเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันรถยนต์ Rally ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีพิธีกรภาคสนาม
นี่ครับคนนี้เป็น
ตากล้อง
ด้วยนะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าผู้สื่อข่าว
แล้ว ตากล้องเราเลย
อ๋อ
พิเศษ
โอเค
พิเศษของกัมปีชาแนลเลยครับ
ค่ะ
คนนี้จะอยู่ในชมรม Rally นะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นผู้จัด
ใช่ครับ
Rally อีกหนึ่งบริษัทด้วยไทยเศรษฐกิจประกันภัยครับจากสิงห์ครับ
อืม
ก็เป็นไม่ได้
นี่รถทีมสีก็มากันครบนะฮะทั้งขับแต่ว่าลงส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะฮะ
ใช่ใช่มากันเยอะทีเดียวครับ ก็มีหมายเลข1 วิทยาเลิกจันทร์
ค่ะ
ครับ
หมายเลข2สุรัตน์ประภัสสรหมายเลข 3ณัฐวุฒิอัศวธรรมวุฒินะครับแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
หมายเลข4ธนาคมเขียวกจี
หมายเลข5อิทธินิติพงศ์หมายเลข6สัญจพงศ์สภาพกุลหมายเลข7ไพริศมีเดชหมายเลข8ธีรพัฒน์พรหมนอก
โอ้มาด้วยคุณอามครับ
อืม
แล้วก็หมายเลข9บุญธรรมรำพันธ์หมายเลข10ธวัชชัยประสมทรัพย์
ค่ะ
11ชัยยันหลงทร12อมรพงศถิตครับ
13ธนาธรคมกิจ14บุธิชัยสอนแดงครับมาด้วยบอยสุรสิทธิ์ปทุมชาติหมายเลข15จรินคุณานุวัฒน์หมายเลข16 17จิรเดชชุติตกุลครับและ18มนตรีกุลเจริญ19อนุชาและหมายเลข20เจ้าของพื้นที่ครับ
วิรัชโชติเทวัน
วิรัชโชติเทวันครับ
ครับก็มากับสมเกียรติน้อยจาดเป็น
ค่ะ
co-driver นะครับ
ตอนนี้สมเกียรติก็มานั่งเป็นนักแข่งประจำทีมนี้ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะเข้าร่วมบริหารด้วย
ต้องบอกว่า Rally เนี่ยต้องจัดเป็นหลายๆรุ่นเนื่องจากว่าประชากรนักแข่ง
ครับ
Rally เราเนี่ยค่อนข้างจะร่อยหรอลงไปเยอะนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าวงการเรียกว่าทางเรียบเนี่ยกลับมาโด่งดัง
ค่ะ
Rally เนี่ยก็ค่อนข้างจะเฉาไปแล้วก็
อืม
ขาดการโปรโมทที่ค่อนข้างจะมากๆทีเดียวฮะก็เลยรายการเราก็เลยต้องบอกว่าต้องเข้าไปดูแลแล้วเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าเสน่ห์ของ
ครับ
Rally นี่คืออะไรคะ
โอ้ยมากเหลือเกินสิ่งแรกก็คือว่าต้องเป็นคนสองคน
มากเหลือเกิน คนสองคน
ทางเรียบแข่งคนเดียวเราเรียกต้องสอ่งคนต้องมีเนคอยสั่งคอยเตือนคอยอะไรแล้วก็ทำงานร่วมกัน
อา ค่ะ ซึ่งสำคัญมาก
นี่ก็ดีนี่เป็น classic car นะเบอร์
Classic car
ค่ะ
เบอร์ 19ครับอนุชาสอนแดง
19ครับ มารุ่นนี้ผมเคยขับรุ่นนี้ผมเคยขับ
แลนเซอร์ไฟซี
ใช่ชายซีก็เรียกว่าชีวิตผมเริ่มต้นตรง
ค่ะ
มีการประชุมครับเพื่อจะสรุปเส้นทางว่าหลังจากซ้อมไปแล้วมีอะไร
นี้ ครับ
ค่ะ
ต้องแก้ไขไม่จุดไหนเพราะว่านักแข่งทุกคนเห็นเส้นทางหมด
อ๋อ
ถูกต้อง
ค่ะ
มีการซ้อมกันก่อนล่วงหน้า
ครับ
ทำความเข้าใจระหว่างคนขับกับ
อืม
navigator
ค่ะ
ให้รู้ว่าต้องวิ่งไปอย่างนี้นะโค้งนี้ไปนี้ซ้ายขวาละเอียดเยอะ
ก็จะเป็นทุกครั้งนะครับที่ก่อนจะแข่งขันเนี่ยก็จะต้องมีการ brief คือก็เรียกว่า briefing
ครับ
ค่ะ
ก็คือประชุมคือเป็นข้อตกลงร่วมกันว่า
ค่ะ
จะแก้ไขอะไรหรือไม่อย่างไรกติกาเป็นอย่างไรคือข้อสรุปทั้งหมดเป็นอย่างนี้เป็นสากลนะทั่ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
โลกก็จะเป็นว่าก่อนแข่งขันนั้นต้องมีประชุมนี่คือบรรดารถแข่งที่เก็บใน
ค่ะ อืม
parc fermé นะ
ครับ
parc fermé คือที่เก็บรถแข่งก่อนที่
ค่ะ
โปรโมเตอร์ก็เป็นขวัญใจคนเดิมนะฮะคุณ
จะสตาร์ท
ค่ะ
อุดมศักดิ์จันทร์อ่อนหรือว่าท่านอภิมหาเศรษฐีโต้เขาเรียกกันนะครับ
เอาโอเค
ครับ
อืมค่ะ
ต้องบอกเนี่ยเบอร์9ไอ้เบอร์11นะครับนิพาพรอาศัยศาสตร์นะครับก็เป็น co-driver สุภาพสตรีที่ไปแข่งมาเลเซียแข่งอินโดไปมาหมดนะครับ
ว้าว ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นคนที่มีอนาคตทีเดียวอีกคนหนึ่ง
นี่ ไปทั่วหมายเลข 7นี่ไพลินมีเดชครับ
อื ม ค่ะ
ลูกชายท่านนายก Rally เก่า
ครับ
นี่ก็แข่งมาตลอดนะฮะไม่เคย
แหม วันต่อไปนี่เราต้องจับเอาสมาคม
ละทิ้ง
Rally ขุดขึ้นมาอยู่ในตำนานยานยนต์นะครับ
<laughs> ค่
นี่เป็นบรรดาโฉมหน้านักแข่งที่จะร่วมการแข่งขันในสนามนี้ 20 คันครับ
เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ
นักแข่งใหม่ก็มีครับนักแข่งเก่าก็มีโดยเฉพาะ navigator หรือว่าผู้นำทางนี่
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอาชีพแล้วนะช่วง
เป็นอาชีพแล้ว
เพราะว่าเนเดี๋ยวนี้มีค่าตัว
อุ้ยจริงเหรอคะ
จริงเพราะว่าคนแข่งคนขับเนี่ยเขาทำทีมเขาก็ต้องมาเรียกว่าให้ค่าตัวเนหรือจ้างมานั่งครั้งละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3,000 5,000 8,000 10,000เอาเรียนรู้คือว่าต้องอ่านหนังสือ
แล้วต้องไปเรียนรู้ยังไงอะพี่ลูกน้ำ อ๋อ
เป็นแผนที่
นี่ก็
ครับ
เป็นบริเวณที่เขาเรียกสหฟาร์ม Station One สตาร์ทที่แข่งกันก็คือ
ค่ะ
26 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ทีมนี้มันไม่ยอมเสียค่าจ้างเนฮะใช้ภรรยาเป็นเนครับ
ทำไมคะ นั่นไงเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมในครัวเรือนเออ
เงินทองไม่รั่วไหล คุณสุรัตน์พัฒน์สอน
ค่ะ
นี่ก็เป็นโฉมหน้าบรรดานักแข่ง Rally ทั้งหมดนะครับ 20 คันนะครับที่เรานำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
คู่นี้ก็กลับมาอีกนะฮะจากทีกับชิงแดงเก่าแก่
นั่นนะ ให้เราได้ชม
เรือฟื้นกลับมา
มาแล้วครับสตาร์ทออกไปแล้วเบอร์ 0เบอร์
รถเบอร์0ครับ
ค่ะ
0นี่มีไว้ทำไมคุณลูกน้ำ
มีไว้ตรวจสอบเส้นทางก่อนแข่ง 5 นาที
อ๋อ
5 นาทีนะครับ
เพื่อให้ตรวจเช็คว่าสภาพเส้นทางพร้อมกรรมการพร้อมนะเพราะว่ารถแต่ละคันนี่วิ่งไปในเส้นทางต้องไม่มีอะไรเลยนะ
อ่า
เบอร์
ครับเรื่อง
อ๋อต้องเคลียร์
1 บอกไปเบอร์ 1
ปิด
ก่อน
เบอร์ 2 เบอร์
100%
1 เบอร์
ค่ะ
2 เบอร์ 3 ไล่ออกไปครับตอนนี้ก็
ครับ
อืม
สตาร์ทออกจาก ramp สวยงามครับ
สตาร์ทออกไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเริ่มสตาร์ทที่ปากทางเข้า SS ไล่กันทีละคันห่างกัน 2 นาที
SS นี่คือช่วงทดสอบพิเศษครับ
ครับ
อืม
ภาษาปากีสเขาเรียกว่า special stage พูดได้แค่นี้ชอบเรื่องจะถามต่อเดี๋ยวมึนออกไปเรื่องอื่นไปก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวไปเลย
นั่นไง เดี๋ยวต้อง <laughs> ไม่ได้สิ
นี่ก็เรียงตามลำดับที่เราได้อ่านรายชื่อไปนะครับบรรดานักแข่งออกสตาร์ทตามเบอร์คือเบอร์
ค่ะ ค่ะ
1 2 3 4 จนถึงเบอร์ 10 นะครับ
ค่ะ
ตัวเต็งนี่ก็ต้องบอกว่าเบอร์ 1 แล้วครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อครับอาจารย์มอกลูกหลานหลวงพ่อโสธร
แน่นอนนะอาจารย์มอกแข่งมานานครับ แล้วเบอร์ 11 นี่ก็เต็งในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อครับรุ่นโชว์รูม 1,600 ถึง
นักแข่งเก่ามาก
วันนั้นทัศนวิสัยไม่ค่อยจะโอเคเลยนะคะ
2,000 มีกระบะด้วยนะครับในรุ่นกระบะเบอร์ 25 นะครับ
ดูฟ้าจะครึ้มทั้งวันเลย
กระบะก็มีแข่งด้วยนะครับในรุ่นนี้เอาละครับนี่เป็นช่วง stage แรกนะครับที่ออกไปแล้วฝนตกอากาศก็ค่อนข้างจะชื้นนี่ขับ2ครับ
ว่ายว้าว ค่ะ ค่ะ
ขับสองฮะ
สุรรัตน์ประภัสสร
หมายเลข2นะฮะ
แล้วหมายเลข3นี่ขับ4
กับ ขับณัฐวุฒิอัศวธรรมวุฒิ
เอ๊ะชาวบ้านจะรู้ไหมเราบอกขับ2ขับ4เนี่ย
อธิบายนิดหนึ่ง
ยังไงยังไงคะยังไง
ขับ 2คือขับ2ล้อ
ค่ะ
2ล้อหน้าหรือ2 ล้อหลัง
ขับเคลื่อนจากเครื่องมา
อ๋อ
ใช่แต่ขับ4 คือขับทีเดียว4ล้อ
ค่ะ
ขับทีเดียว
รถ
อ๋อ
four wheel ได้อย่างนั้นเลยวะ
ประเภท พวก EVO ฮะ 4 wheel drive อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วรุ่นนี้ต้องสี่ล้อ full time ตลอดเวลา
ค่
แน่นอน
สี่ล้อพง
ะ
แน่นอน
ศิษย์คัมภีร์ครับตลอดเวลา
แน่นอนนะสี่ล้อเกียร์เดียว
เกียร์เดียวเลยฮะ
เกียร์เดียวเกียร์เดียวที่เกียร์
พี่ลูกน้ำอ๋อ
shift อันเดียวไม่ใช่มีสองเกียร์บนรถออฟโรด
อ่ะเอาเลย
นี่
นะครับ
เข้าไป
สภาพในเส้นทางการแข่งขันก็ไม่ได้มีหลุมบ่อมากนะ
ชื้นแฉะ ต้องถือว่าเปียกนะครับ
ค่ะ
ต้องถือว่าเปียกครับแล้วก็จริงๆแล้วทุกทีจะมีฝุ่นแต่ว่าก่อนแข่งที่ฝนตกลงมาค่อนข้างจะลื่นนะฮะ
ครับ
เรียกว่าเป็นผลดีไหมคะ ถ้าเกิดว่าสนามประมาณอย่างนี้
ดีด้วยไม่ดีด้วยครับคือคนที่ชอบแห้งก็บอกว่าไม่ดีคนที่ชอบเปียกบอกดีมาก
อืม ค่ะ
นะครับ
เขาถามมานิดนึงเขาบอกว่าในเรื่องของทางเรียบกับทางฝุ่นเนี่ยอันไหนที่แบบว่ายากง่ายกว่ากัน
แตกต่างกันง่ายเลยสิ่งแรกคือทางเรียบเนี่ยไม่มีฝุ่น
ครับ
พี่ลูกน้ำหนูรักพี่ตรงนี้แหละ
นะ โอเค ไปใหม่
ได้
ทางเรียบนะก็คือวิ่งในสนามที่เป็น
อ่า
โอ้โหมีบินครับมีบิน
ปูนเป็นแท็กนะครับ
อ่
ด้วย
นี่ทางฝุ่นอย่างที่เห็นช่อเรื่องเป็นดินลูกรังแล้วก็มีกระโดดเด้งบ้างแต่ว่าสภาพเส้นทางจะไม่เหมือนออฟโรดหรือ
า ค่ะ อ๋อ
ตรง
cross country
ค่ะ
นี้เป็น
เบาๆหน่อย
อ่างเก็บน้ำนะครับตรง
อืม
ครับ
นี้อ่างเก็บน้ำที่คลองส่งน้ำแล้วครับก็แข่งรถคลองส่งน้ำมันออก
อุ้ย
แล้วอย่างเงี้ยถามว่าอะไรพังง่ายกว่า
มา
ค่ะ
ดูอย่างนี้แล้วมองดูว่า Rally จะพังง่ายกว่า
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าระบบเครื่องเนี่ย
โอ้โหนี่
ค่ะ
ทางเรียบพังง่ายกว่า
บินสูงครับ
อ๋อทำไม
อันนี้บิน
แต่ระบบช่วง
อะคะ
สูงนะ
ล่างเนี่ยทาง
อืม
นี่ก็บินสูงโอ้นี่สองล้อก็บินเป็น
Rally เนี่ย มีปัญหากว่า
อื
ไม่ใช่
หมายเลข
ม
ว่า
4หมายเลข11นี่แหละครับชายันหลอนทองนะ
ใช่บินได้ด้วย นั่นแหละครับไม่ว่าสองล้อบินได้สี่ล้อบินได้นี่รุ่นคลาสสิก
อ๋อ ค่ะ
ก็ยังสู้ครับ
คลาสสิกนี่รถเก่าแก่วิ่งเบาๆฮะใช้เรื่องอยู่
อายุ
บิวละ
มันกระโดดไม่ค่อยแรงมากเขาแรงไปเนี่ยนะเดี๋ยวล้อหน้าล้อหลังมันจะพันกัน
เมาอ่ะพี่ลูกน้ำ
ครับ จริงๆเนี่ยดูกระโดดเห็นไหมไม่ฮะ
อ๋อ ต้อง
ไม่ค่อยไปแบบพวก
ก็มีมุมก็
อี โวนี่กระบะ
มีมุมสวยๆท่านผู้ชมได้ชมกันหลายๆมุมนะ
ค่ะ
คุณฮะ
ครับก็ครับ
ผมว่าตอนนี้นะรถกระบะขับเคลื่อน2ล้อหลังเนี่ยนะ
ครับ
แบบไม่ใช่4ล้อเนี่ย Rally เนี่ยน่าจะมีใครทำขึ้นมานะ
โอ้โหดูนะครับ ครับภาพสวยนะครับดูนะครับโอ้โหภาพใช้ได้เลยครับก็ถือว่าคุณปิ่นเรานี่ไม่เก๊ครับใช้ได้เดี๋ยวเที่ยวหลังปิดใจแบกกล้องไปอีกผมไม่ต้องไป
อืม ค่ะ ไม่ธรรมดาอ่า นั่นไง นั่นไงคุณปิ่นเหมือนจะงานเข้าเลย
คุณปิ่นงานเข้าไปเลยโอ้โหนี่นะครับอาจารย์มอกมาแล้วครับขับเคลื่อนสี่ดูสไลด์สวยครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่แหละครับลีลาแต่ละคันเนี่ยก็จะแปลกออกไปนะครับก็คือว่าท่านผู้ชมจะได้ดูหลายๆมุมหลายๆภาพนะครับที่ไปเก็บภาพให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ยังไม่จบผู้ชมนี่แค่เริ่มต้นเดี๋ยวเบรกต่อไปมี
นิดเดียวเอง
ครับ
ต่อครับเพราะว่าการแข่งขันนั้นเขาจะเล่นกันทีละเอสทีละช่วงอย่างที่บอก
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำเวลาเสียน้อยสุดนะ
อืม
สมมติว่ามี5ช่วงรวมแล้ว40กิโล
ค่ะ ค่ะ
คันแรกทำไว้37นาที
ค่ะ
.25 คันที่2ทำได้38คันที่ 8แพ้37
ค่ะ อืม นะจ๊ะ
เสียเวลาน้อยสุดเดี๋ยวตามต่อกันในเบรกต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะ ติดตามมาช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม
ผมลองแล้วครับ ประหยัดทุกการใช้งานจริง
ใหม่ Chevy Colorado ลุยสุดแรงไปสุดทาง ขึ้นชื่อว่าการแข่งขัน ใจของนักแข่งกับเครื่องยนต์ต้องแรงไปด้วยกัน PTT Performa Racing ที่สุดของประสิทธิภาพเพื่อการปกป้องเครื่องยนต์สมรรถนะสูง มาตรฐานระดับสนามแข่งที่ความเร็วสูงสุดต้องแม่นยำ ไม่มีพลาด PTT Performa Racing เต็มรอบเต็มแรงจากปตท.
ผมไม่ชอบเรื่องบังเอิญ
พร้อมเสมอด้วยระบบควบคุมความเร็วของรถขณะขึ้นลงทางชัน และเครื่องยนต์ดีเซล Duramax แรงสุด 180 แรงม้า Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
หนังสือบ้านของคนรักรถ หนังสือรถของคนรักบ้าน ความลงตัวที่แตกต่าง วางแผงทุก3 เดือน Garage Life Thailand
ผมเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขัน วันไหนไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ย นอนไม่หลับ ถ้าใจไปแล้ว ยังไงตัวก็ต้องไป มีฮีโร่ที่ชอบ มีเพื่อนที่ใช่ ไม่ชอบใส่หน้ากากเข้าหากัน ทำไมต้องตามใคร ถ้าชอบอะไรที่ใช่เรา เนี่ย so me. What is so you? ใหม่ Chevrolet Sonic so you.
และนี่คือ XO Show เอาละฮะ
โชว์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 
เตรียมพบความมันกับ XO Show ได้ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาชาวรถซิ่งห้ามพลาด
กลับเข้ามาสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการจักรวาลยานยนต์ค่ะเมื่อกี้ยังมันอยู่เลยนะคะมาต่อความมันกันต่อเลยดีกว่านะคะกับ
เรายังอยู่กันที่
ใช่
ลพบุรี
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 อยู่ในพื้นที่ของสหฟาร์มครับของดร.ปัญญาโชติเทวันและลูกชายก็เป็นผู้ดูแลในส่วนนี้คุณวิรัชโชติเทวันครับเขาเคยแข่งกับผมนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
ผมเป็นเนเขา
เป็นไงคะ
ไปแข่งบนเขาลพบุรีครับชมต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเรื่องเยอะครับ
ไปเลยค่ะ
ยังอยู่ในการแข่งขันของวันที่2นะครับ
ค่ะ
นี่เราเอาภาพต่างๆมาให้ชมกันว่าเนี่ย
ให้ได้ชมกัน
แต่ละ S นั้นหลายภาพอาจจะซ้ำกันแต่นั้นคนละวันนะเพราะเนื่องจากว่าเส้นทางอย่างว่า
ค่ะ
S1 เนี่ยอาจจะซ้ำกับ
ค่ะ
S4
อื
S4 อาจจะซ้ำกับ
ม
S8
ค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกันโดยใช้เส้นทางน้อยมากแต่ว่าซ้ำกัน
คือแข่งวันเดียวแต่
ครับ
S เนี่ยอาจจะซ้ำ S เช้า
ซ้ำกัน
S บ่ายนะครับคือมี
อ๋อค่ะ
เพื่อให้มีการควบคุมง่าย
รอบเช้ารอบบ่าย ใช่ครับใช่ใช่
อืมค่ะ
ๆแล้วเส้นทางแบบนี้ต้องบอกว่าต้องปิด
เพราะว่า
100% คุณทัก
ถูกต้องครับเอาละครับต้อง
มาแล้วค่ะ
เริ่มต้นกันต้องถือว่าอันนี้เป็นภาคบ่ายก็แล้วกันครับนี่แหละครับก็สตาร์ทกันออกไปใหม่นะครับ
ค่ะ ปล่อยกันมาแล้วนะคะ
เขาเริ่มจากการ regrouping เปลี่ยนตำแหน่งสำหรับคนที่จบวันแรกใครทำเวลาที่สุดสตาร์ทก่อน
ใช่ regrouping แล้วก็มาเริ่มใหม่นะครับ ใช่ครับใช่ ใเบอร์ 13 นี่ธนากรคมกริตนะครับที่ออกไปแล้วก็เบอร์
เท่กว่า
17 นี่ตามออกไปก็เป็นจิรเดช สุทธิตระกูลนะครับ
ค่ะมาแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นสภาพเส้นทางใน S ต่อมานะครับก็คือก็บริเวณของสาฟาร์มสเตชันออกไปด้านหลังนี่แล้วอ่างเก็บน้ำแล้วก็บริเวณของเรียกว่าในอำเภอชัยบาดาลนั่นเองครับที่จังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะ
ในพื้นที่นะชาวเอื้อง
ค่ะ
นี่เราไม่ได้เห็นภาพนะซ้ายขวานี่มีฟาร์มไก่
ถูกต้อง
มีบ่อปลาดุกจริง
บรรยากาศจะบอกว่าบรรยากาศดีเหรอคะ
ทั้งหมดเนี่ยผิดทางของชาวฟาร์มเนี่ย
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แหล่งกำเนิดคือแบบเนี่ยเขาเรียกมุมอาหารโลกใช่ไหมคุณทักเขาเขียนไว้
ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะ
นี่เส้นทางสวยงามไหม
ค่ะจะบอกว่าวันนี้ดูเหมือนสนามเริ่มแห้งแล้วมีฝุ่นบ้างแล้ว
มันแต่บรรยากาศก็ยังดีครับ
วันที่สองวันที่สอง
อืม
บรรยากาศมันเป็นรอบสองนะรอบสองต้องถือว่ารอบสองหมายความว่าวันเดียวต้องแข่งวันที่26
ค่ะ ค่ะ
สิงหานะครับแต่ก็มีรอบเช้ารอบบ่าย
ค่ะ
ครับ
นะก็คือ
นี่ DX ยังวิ่งอยู่เลย
แข่งแล้วพักเที่ยงแล้วก็มาลุยกันใหม่ต่อนะครับนี่เป็นภาคบ่าย
ค่ะ
สาลิกาครับสาลิกา
แล้วก็เอา
A86
ผลทั้งหมดนี่มารวมใครทำเวลาน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะในแต่ละรุ่น
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ปิกอัพด้วยชอบเรื่อง
ค่ะมากันหมดเลยนะคะ
ครับ ก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับก็คือที่แข่งกันอยู่ก็มีทั้งขับ2ขับ4 แล้ว
ฟังเสียงฮ
ค่ะ
ก็คลาสสิก
อนด้าคุณทัก
โอ้
เนี่ยครับ
ฝุ่นเจียว
เร็วนะครับแต่ว่า
สังเกตเห็นนะคะ ค่ะ
เวลาไม่ดีครับสำหรับสุรรัตน์นี่ไปพลาดอะไรไม่รู้นะโอ้โหดูนะคันนี้
มีปัญหาเรื่องเกียร์
สุดคันนี้มาสุดครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหมามุมสวยครับกล้องนี่ดึงได้เก่งเลยครับ
นี่ขออนุญาตถามค่ะมีธงที่แบบสังเกตเห็นมันจะมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูอันนี้บอกถึงอะไรบ้างอะคะมีบอกไหมคะ
แม่ต้องขอบคุณคุณปิ่น
ธงฟ้าก็คือของถูกครับ
ไม่ใช่พี่ลูกน้ำไม่อร่อย
อ๋อไม่ สัญญาณธงไม่มีหรอกแต่เขาติดเป็น
อ๋อ
แอโร่
แนวให้รู้
อ๋อ น้องก็สงสัย
แต่ว่ามันจะมี arrow อีกแต่แนวให้ติดรู้มองไกลๆไง
ใช่
ว่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอเค
ตรงนี้นะ
ดูลีลาครับแต่ละ
ดูนี่ครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
ค่ะ
ดึงเข้ามาสวยครับ
ดึงออกไปนี่ทิ้งตัวยาวดีกว่ารถขับเคลื่อนสองล้อ
ครับ
นี่มาอีกคันหนึ่งโยกเข้าไปแล้วรถขับเคลื่อนสี่ล้อในเวลาเห็นไหมคุณเอื้อง
เสียงเสริมนี่โอ
ค่ะ
ออกไปนี่สไลด์เต็มเลยนะดึงกลับมาป๊าบก็ไม่ดีนะกิ้ง
เคครับ
แต่
นี่นะครับ
<laughs> นึกว่า
ว่าทุกคนซ้อมมาแล้วนี่ฮะ
ค่ะ
ภาพมุมนี้สวยมากทีเดียวครับ
กำลังจะบอกว่าบ้านท้ายสวย
วิทยาเลิกจันทร์ครับ
โอ้โหนี่คะแนนนำมาแล้วครับอันดับ
ค่ะ
อาจารย์มอกอาจารย์มอก
หนึ่งโอ้โห
อื
เหวี่ยงมาสวยนะครับ
ม
สวยมากสวยงามทีเดียวครับนี่แหละครับภาพ
นี่ยังใช้เกียร์ธรรมดาคุณครับเพราะว่าแข่งกับพวกต่างประเทศต้องใช้ dog box แพง
อ๋อครับ
พอแข่งเมืองไทยใช้เกียร์ธรรมดาอาจารย์มอกนี่เก่งนะฮะ
อืม
ครับ
เปิดอู่ครับสอนการช่าง8 นิ้วครับ ลูกหลานหลวงพ่อโสธร
<laughs> ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลการแข่งขันเนี่ยใกล้จะจบที่วิทยาเลิกจันทร์ครับมาอันดับที่
พันหนึ่ง
ค่ะ
1นะปราโมทสอนจรัสสุวรรณนี่เป็นผู้นำทาง
ค่ะ
นี่ขาเก่าเลย
นะครับ แล้วก็เบอร์4นะครับธนากรนี่มาอันดับที่2เบอร์
ครับ
9เนี่ยบุญธรรมแหวบุญธรรมนี่ขับเคลื่อน2ล้อนะครับมาอันดับที่
ค่ะ
เบอร์9นี่มาอันดับที่3อยู่นะครับ
บุญธรรมลำพันธ์นี่เป็นนักแข่งทั้ง
อืม
Rally คอร์สทั้งแข่ง
ใช่
Rally เป็นคนบ้านโป่งเป็น
ค่ะ
ครับ
ตำรวจนะแต่ว่า
ใช่ดังทีเดียวครับ
ลามาแข่งรถ
ครับแล้วก็ co-driver เขากิติพันธ์ภูลเพิ่มในตัวโอ้อยู่มานาน
พีรพันธ์บุญเพิ่มนี่ตอนนี้เป็นนักวิชาการทางด้าน โครงสร้างอยู่ที่กทม
แล้วก็เชื่อไหมครับเบอร์11นี่ซูซูกิสวิฟนะครับชัยยันกับนิพาพรนี่ขับ2นี่อยู่ที่4อ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ที่ออนฮะ
โอ้โห เก่งมากครับนี่นะครับคันที่พูดถึงนี่มาแล้ว
อืม จ๋า
สังเกตไหมว่า Rally เนี่ยเราจะไม่ค่อย เห็นอะไรที่มันสวยงามเท่าไหร่
นั่นไงกำลังจะถามอยู่เชียวเพราะอะไรคะ
เพราะอะไรทราบไหม เขาจะอยู่แค่เส้นสตาร์ท
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยรายการไม่ใช่
เขาก็จะมาปล่อยกันอยู่ตรงนี้
รายการเรานำออกอย่างนี้นะสนามต่อไปต้องมายืนหน้าเส้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เพราะว่ารายการจะมีการนำเสนอหลากหลายรูปแบบ
อ๋อ โอเคโอเค
รายการแข่ง Rally เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรไปถ่ายมากมาย
ใช่ครับ
พอรายการเราเข้าไปเชื่อผมว่าสนามต่อไปเบลเฮิม
อืม เบอร์เลเฮิมอะไรคะเบอร์เลเฮิม
เต็มเส้นสตาร์ทเลยครับ
เบอร์13 ตอนนี้นี่มา12
ครับ
overall นะครับ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้มาเรียกว่ามาท้ายๆแต่ว่ามีหลายคันที่ออกจากการแข่งขันนะครับหมายเลข3หมายเลข7หมายเลข14และหมายเลข15หมายเลข8ออกครับตอนนี้เหลือรถแข่งนี่ที่จบการแข่งขันได้12คันนะจาก20คัน
อืม
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
และนี่ครับหมายเลข20นะครับคุณวิรัชโชติเทวันเป็นอันดับหนึ่งในรุ่น classic car
คลาสสิกาโอเยี่ยมครับ K30
อืม
ครับ
แล้วก็
อันดับ2 classic car ก็เป็น คุณมนัส
ค่ะ
เนี่ยฟังเสียงเนี่ยแป้นแป้น
เสียงมันเป็นเป็นเป็นแล้วก็
แต่ว่าเสียงเครื่องเนี่ยรอบเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่ารอบจะไม่สูงเหมือนแข่งพวกทางเรียบ
ค่ะ อืม สังเกตเห็นอย่างหนึ่งทำไมไม่มีการซ่อมแซมหรืออะไรเข้าพิทอะไร
เขามีแต่เขาไม่ได้ถ่ายมา
แอบครับ
อ๋
จุดพัก
ไม่ให้ใครรู้ครับ
อ
นี่ก็ classic car เบอร์
classic car ครับ
ค่ะ
18ครับคันนี้เบอร์18นี่มนตรีกุลเจริญครับกับวุฒิชัยสอนแดงทำไมเป็นชื่อเนด้วยได้ด้วย
สลับไปสลับมาครับ
อื
เพราะว่า
ม
คุณทักอย่างที่คุณทักบอกว่าเนกับคนขับปรับเปลี่ยนได้
ครับ อ๋อครับนี่คือคันของคุณวิรัชโชติ
ค่ะอ๋อ
ครับ
เทวันครับ K30 เจ้าของพื้นที่
เขาแบ่งกัน ครับ
ค่ะ
บางทีก็แบ่งกันนะชอบเรื่อง
ค่ะ
คนขับขับ3 เนขับ 3
แหมเจ้าปิ่น นี่ก็เอามุมหลายๆมุมมาเล่นนะมุมไกลมุมใกล้มุมบนมุมล่างใช้ได้ครับ
อืม
ครับ
คุณปิ่นเหมือนจะงานเข้าแล้วล่ะค่ะครั้งหน้านะคะ
ใช้ได้ ครับ เชิญนะเดี๋ยวมาแบกกล้องไปเลยครับ
นั่นไง
โอ้ดีมากครับดีมากภาพ
แล้วงานต่อไปนะสนามต่อไปถ้าผมไม่มีภารกิจนะผมจะไปเที่ยวด้วยนี่รถบรรทุกนะฮะ
ก็ดีครับ ครับ
ค่ะ
จอดดูคอยเตรียมช่วยเหลือ
จอด ครับ
ในจุดที่ล่อแหลมหรือว่าน่าจะเกิดอันตราย
อืม
อันนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
ครับ
วิ่งรอบอ่างเก็บน้ำซึ่งน้ำนี่ก็ใช้ประโยชน์ในของสาฟาร์มนั่นแหละครับ
ครับมันเป็น lakeside ที่เราเอาไว้ใช้เกี่ยวกับพวก
ถูกต้องถูกต้องแล้วนี่คลองส่งน้ำนะครับที่ส่งมาโอ้โหดูนะครับ
โอ้โห ควันค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีฝุ่นคุณลูกน้ำ
ฝุ่นเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าฝนหายครับ
ค่ะ
ใช่
ฝนหายครับก็เริ่มมีฝุ่น
นี่แหละครับว่าวิทยาเลิกจันทร์หมายเลข1ครับตอนนี้มาที่1 overall ครับลิศราเลิกจันทร์กับปราโมทสอนจรัสสุวรรณครับ
โอ้ไปแล้วค่ะ ค่ะ
ในนามของไทยเบียร์แม็กซิม่า Rally ทีมครับ
แต่ละคันนี้ตัวปิวเลยนะคะ
อันดับ2นี่ไล่ขึ้นมาก็เพื่อนร่วมทีมครับ
ค่ะ
หมายเลข4 นะฮะ
ธนาค มเขียวขจีกับสราวุธ
ครับ
รอดหรือผิดนะครับ
ครับ
ไทยเบียร์แม็กซิม่า Rally ทีมส่งเข้าประกวดเหมือนกัน นะครับแล้วก็อันดับ3 overall นี่เป็นใครครับก็เป็นบุญธรรมลำพันธ์ครับขับ
ขับ
2
ค่ะ
2ขึ้นมาหมายเลข9
กิติพันธ์บุญเพิ่มครับ อันดับ4มาแล้วครับนี่แหละครับซูซูกิสวิฟคันนี้ก็คือชัยยันหลงทรนะครับกับนิพาพรอาศัยสาร
ค่ะ
นี่แหละครับคันนี้
สีภาพรนี่ไม่น่าจะเป็นชื่อผู้ชายนะฮะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงครับ นี่ละ เธอไปมาหมดแล้วครับทั้งอินโดทั้งมาเลนี่ต้องถือว่าเนส่งออกได้ด้วยแล้วนะตอนนี้
อื
ไปโด่งดังเมืองนอกเนี่ยไม่
ม
กระบะขับสองครับ
ครับ
เวลาที่แบบว่ารถขับแล้วฝุ่นเยอะขนาดนี้มันไปลงน้ำไม่มีผลต่อน้ำที่ใช้หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีนี่เป็นคลองส่งน้ำที่เอาไว้ใช้ธรรมดาทั่วไป
ไม่ อ๋อ ค่ะ
นี่แหละครับภาพสวยๆอย่างนี้ก็รายการจักรวาลยานยนต์ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมเอาละครับเราจะตามได้ทุกสนามทีเดียวครับถูกต้อง
เรามีครบเลยนะคุณพิทักษ์ ทางเรียบทางฝุ่นทางไม่ดีทางใช้ไม่ได้มีหมดทางไม่เป็นทางเราก็นำเสนอ
ครับ วิธีอธิบายขับสองนี่ขับสองแปลว่าขับเคลื่อนสองล้อครับไม่สองล้อหน้ากับสองล้อหลังไม่ใช่มีพวงมาลัยสองอัน
ค่ะ
มันไม่ใช่อ๋อ
ขอบคุณค่ะคุณอา
มา
ขอบคุณค่ะคุณอา
แล้วขับสี่นะครับ
ขับสี่ก็ขับทีเดียวสี่ล้อ
ขับเคลื่อนทีเดียวสี่ล้อ
ใช่ค่ะทีมงานบอกว่าขับสี่ล้อพวงมาลัยสี่อันไม่ใช่
ใช่นะ เอาละครับ
หลังจากอบเรียบร้อยครับมาปรากฏว่าอาจารย์มอกครับวิทยาโรจจันทร์ครับ
นะคะ ค่ะโอ้โห
ก็มาที่หนึ่งครับแล้วก็แต่ละรุ่นก็ว่ากันไปครับก็แต่ในตำแหน่ง
มาเป็น ยืนโพเดียมเลย
overall ก็คือเบอร์หนึ่งก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันดับสองก็เป็นเบอร์สี่นะครับของ เบอร์สี่นี่เป็นของธนาคมนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับทีมเดียวกันอย่างที่บอกนี่รับรางวัลครับนี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ overall นะครับ แล้วก็มารางวัลที่สองนี่ก็เป็นของธนาคมเขียวขจีกับสรายุทธรอดหรือผิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาตำแหน่งที่สามเนี่ย บุญธรรมนะครับ
ครับ
ตำแหน่งที่สามนี่เป็นบุญธรรมลำพันธ์กับกิติพันธ์ภูลเพิ่มครับนี่ตำแหน่งที่สาม
อยู่ เขตบางกอกใหญ่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่มาตำแหน่งที่สี่นิพาพรอาศัยศาสตร์นี่แหละครับชุดดำนี่แหละครับ
ที่สี่ครับ นี่ครับผู้หญิงฮะ
กับชัยยันหลงทรนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับน้องนิพาพรเรานะครับ
อยู่ในทีม K45
ใช่ครับใช่แล้วก็
ของสุทธกติกา
มาที่ห้าโอออนก็คือธวัชชัยประสมทรัพย์นะครับ
ครับ เขาใช้ให้กลับมาในเก่าฮะชลินหานสูงเนิน
ครับกับชลินหานสูงเนินครับคู่นี้คู่เดือด
คู่นี้ก็เป็น Rally Academy นะ
อื
คู่เดือดคู่เดือด
คนหนึ่งสอนขับคนหนึ่งสอน
ม
คู่เดือดแล้ว
เน
ค่ะ
ก็ที่6 overall นั่นก็เป็นสัจพจน์สภากุลนะครับกับ
ครับ
ค่ะ
ธีรพงศ์สภากุลนะครับนี่ก็เป็นตำแหน่งที่6ตำแหน่งที่7 overall ก็คืออิทธิพลโอโทษได้อิทธินิติพงศ์กับสุทัศน์สวัสดิ์รุ่ง
ค่ะ
นะครับก็ไล่กันมาแล้วก็ตำแหน่งที่8 overall ก็เป็นรถหมายเลข2สุรรัตน์ประภัสสร
นี่ครับ นี่แหละครับแชมป์คลาสสิกเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับคุณ
อืม
แชมป์คลาสสิกรุรัตน์โชติวันกับสมเกียรติน้อยจาดนะครับนี่เป็นประเภทคลาสสิก
มอบรางวัลกันไปค่ะ
คลาสสิกโตโยต้า DX นะครับมิตซูแลนเซอร์
<laughs>
ใช่ครับ
รุ่นนี้ยังอยู่นะฮะเป็นรถคลาสสิกนี่
ค่ะ
ก็
มีค่ามากๆ
นี่เป็นสนามที่4สนาม5เราก็รายการจักรวาลยานยนต์ก็จะนำเสนอท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ
จะไปจัดไป
โอ้โหชอบจริงๆเลยค่ะภาพนี้
ปิดท้ายด้วยไฮไลท์ครับ
ค่ะ
นี่ครับทุกจุดครับนี่คือสภาพที่เรียกว่ายังดีอยู่นะ
สวยงามจริงๆค่ะขอบคุณช่างภาพด้วยนะคะ
ครับ ยังมีเสน่ห์ครับยังมีเสน่ห์ครับ Rally บอกตรงๆว่ายัง
คุณปิ่น ครับ
<laughs> ค่ะ
มีเสน่ห์
ครับ
เสน่ห์ของ Rally เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็รถพร้อมกับคนอื่น
ค่ะ
ก็ตอนนี้เขามี Rally Academy ใครอยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยนะฮะมาอบรมกันได้เลยนะครับก็เข้ามาที่ Academy Rally ครับ
เราพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางให้นะครับ
ค่ะ
ต้องครับเชิญ
แจ้งเข้ามายังเราเลยครับ เราพร้อม โอ้ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
พักผ่อนไหม
พักกันก่อนไหมคะคุณผู้ชม
เบรกต่อไปไปไหน
เบรกต่อไปเราจะไปเฉียดเฉียดอังกฤษอังกฤษกันนี
ฮะ เชียร์อังกฤษ
่
ไปดู Rally เหมือนกัน
ก็ ไปดู Rally เหมือนกันฮะ
ไปดูแรลลี่โลก ไปดู Rally โลก